ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 23 ธันวาคม 2563 วันนี้ก็ รายการพุทธแบบเซนตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะครับ คือ ปริศนาธรรม ที่ชาวจีนเรียกว่ากงอันหรือโกอานนะครับ คือหลักธรรมคำสอนสั้นๆหรือว่า ข้อความวลีที่ อาจารย์เซนต้องการให้ลูกศิษย์ ได้ มาขบคิดเพื่อให้จิตลุกโพลงโพล่งนะครับ หลังจากที่ฟัง หลังจากที่ได้ ฟังคำพูดของอาจารย์แล้วลูกศิษย์ก็จะมาขบคิดปริศนาธรรม ขบคิดไปขบคิดมาจิตก็จะลุกโพลงโพล่ง คำว่าโพล่งนี้ไม่ได้หมายถึงว่าโพล่งเพราะเข้าใจในภาษานะครับ คำว่าโพล่งในที่นี้หมายถึงว่าจิตลุกโพลงประจักษ์แจ้ง ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ นะครับ ของจิต ว่า นะครับ เป็นเช่นไร นะครับ ซึ่งพูดกันไม่ได้บอกกันไม่ได้ผู้ขบคิด จะต้องโพล่งลุกโพลงเองแล้วก็เห็นแจ้งเองนะครับ โดยอาจารย์เพียงแต่ เป็น ผู้ ชี้แนะหรือชี้นำหรือบอกกล่าวหรือไม่บอกกล่าวอะไรก็ตามทีนะครับเท่านั้นเองไม่อาจารย์ไม่มีส่วนที่ จะทำให้ลุกโพลงโพล่งได้นะครับผู้เป็นศิษย์จะต้องลุกโพลงโพล่งเอง โดยอาศัย คำพูดหรือภาษาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะพูดหรืออาจจะไม่พูดก็ได้หรือจะพูดให้ฟังก็ได้ หรือให้ไปขบคิดหรือไม่ขบคิดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะใช้ภาษาหรือไม่ใช้ภาษาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ได้รวบรวม ไอ้ปริศนาธรรมหรือโกอานหรือกงอันเนี่ยเป็นภาษา ที่เรียกว่าเป็นวลีสั้นๆนะครับ เพื่ออธิบายถึงสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต นะครับถ้าใครท่านผู้ฟังฟังแล้วจะลุกโพลงหรือจะโพลงยังไงเนี่ย ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ละบุคคลนะครับ ผมไม่สามารถที่จะทำให้ท่านลุกโพลงได้ท่านต้องลุกโพลงของท่านเองนะครับ เอาละครับ เชิญฟัง ปริศนาธรรมหรือกงอัน ข้อที่ 449 ต่อจาก ข้อ 448 ที่พูดเมื่อวานนี้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ข้อที่ 449 ชื่อหัวข้อว่าคนที่เข้าใจอะไรได้ยากเป็นเช่นไร ผู้รู้แจ้งต่อกายและจิตเดิมแท้ของตนจิตของผู้นั้นย่อมมีความสว่างไสวหรือประภัสสร ส่วนจิตของผู้ไม่รู้แจ้งต่อกายและจิตเดิมแท้จิตของผู้นั้นย่อมมีความมืดมน สำหรับผู้ที่โง่เขลาที่ไม่รู้จักจิตเดิมแท้ของตนเอง และมีความเชื่อว่าการบรรลุหรือการเข้าถึง สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้น สามารถบรรลุธรรมได้ด้วยศาสนาพิธีหรือบรรลุธรรมด้วยการกระทำทางกาย นอกจิต ภายกายนอกจิตนะครับ หรือบรรลุธรรมโดยไม่เกี่ยวข้องกับจิตเดิมแท้ ผู้ใดมีญาณทัศนะเช่นนี้ผู้นั้นคือคนจำพวกที่เข้าใจอะไรได้ยาก นะครับ นี่คือ หัวข้อที่ 449 นะครับที่ว่าคนที่เข้าใจอะไรได้ยากเป็นเช่นไรนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างผู้รู้แจ้งต่อกายและจิตเดิมแท้ของตนจิตผู้นั้นย่อมสว่างไสวหรือประภัสสรส่วนจิตของผู้ไม่รู้แจ้งต่อกายและจิตเดิมแท้จิตของผู้นั้นย่อมมีความมืดมน สำหรับผู้โง่เขลาที่ไม่รู้จักจิตเดิมแท้และมีความเชื่อว่าการบรรลุเข้าถึง ธรรมเดิมแท้นั้นได้โดยศาสนาพิธี นะครับใช้พิธีกรรมในการบรรลุด้วยการกระทำทางกายนอกจิต หรือบรรลุโดยไม่เกี่ยวข้องกับจิตเดิมแท้ผู้มีญาณทัศนะเช่นนี้ ย่อมเข้าใจยากนะครับ ต่อไปข้อที่450นะครับ ผู้ที่รู้จักจิตเดิมแท้ของตนนะครับ คนจำพวกที่เข้าใจหลักธรรมและคำสอนของนิกายฉับพลัน หรือนิกายทยานะย่อมเป็นผู้ที่ไม่รู้สึกว่า พิธีรีตรองต่างๆที่ผู้คนประพฤติปฏิบัติหรือกระทำ สืบทอดกันมานั้น เป็นเรื่องสำคัญหรือไม่สำคัญ วัดปฏิบัติผู้นั้นมีเพียงประการเดียว คือทำหน้าที่เพ่งพิจารณา สภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งในจักรวาล ด้วยสัมมาทิฏฐิหรือด้วยญาณทัศนะที่ถูกต้อง จนกระทั่งเห็นแจ้งชัดต่อสภาวธรรมแห่งจิต ว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งจิต ผู้ที่เห็นเช่นนี้คือผู้ที่บรรลุถึงธรรมชาติเดิมแท้ของจิต คือผู้ที่รู้จักจิตเดิมแท้ของตนเองนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่ 450 ผู้ที่รู้จักจิตเดิมแท้ของตนนะครับ คนที่เข้าใจหลักธรรมคำสอนของนิกายทยานะหรือนิกายฉับพลัน ย่อมเป็นผู้ที่ไม่รู้สึกว่าวิธีเป็น พิธีรีตรอง ต่างๆที่ผู้คนประพฤติปฏิบัติ หรือกระทำสืบทอดกันมานั้น เป็นเรื่องสำคัญหรือไม่สำคัญ วัดปฏิบัติของผู้นั้นมีเพียงประการเดียวคือทำหน้าที่เพ่งพิจารณาสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่งในจักรวาล ด้วยสัมมาทิฏฐิหรือด้วยญาณทัศนะที่ถูกต้อง จนกระทั่งเห็นแจ้งชัดต่อสภาวธรรมแห่งจิต ว่าไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งจิต ผู้ที่เห็นเช่นนี้คือผู้บรรลุถึงธรรมชาติเดิมแท้ของจิต คือผู้ที่รู้จักจิตเดิมแท้ของตนเอง นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่รู้จักจิตเดิมแท้ของตนเองนะครับเป็นเช่นไรนะครับซึ่งก็ได้อธิบายไว้แล้วในข้อนี้นะครับ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายซ้ำ นะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะ เข้าใจอย่างถูกต้องถ่องแท้จากที่ผมได้อ่านให้ฟังแล้วนะครับ ต่อไปข้อ 450 ชื่อว่าจิตประภัสสร อิสระจากอารมณ์ทั้งปวง พึงประจักษ์แจ้งว่าสิ่งที่สมมุติเรียกว่าจิตนั้น คือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมทางฝ่ายนิกายฉับพลัน ต้องเข้าใจเกี่ยวกับจิตอย่างถูกต้อง นั่นก็คือต้องเข้าใจว่าจิตย่อมเป็นอิสระ จากสภาวะแห่งอารมณ์ทั้งปวง คืออิสระจากอารมณ์ ทั้งภายนอกและภายในจิต กระทั่งเห็นแจ้งชัดว่าสภาวะแห่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มีอิสระที่จะมาหรือจะไปโดยจิตไม่พัวพันกับสิ่งใด และสภาวะธรรมแห่งจิตมีความสว่าง มีความใสสว่างอย่างทั่วด้าน ซึ่งก็คือธรรมชาติแท้ของจิต สภาวธรรมแห่งจิตเช่นนี้สมมุติเรียกว่าจิตประภัสสร ซึ่งเปรียบเสมือนจิตปราศจากสิ่งบดบังครอบคลุม บุคคลที่สามารถปฏิบัติสู่ภาวธรรมเช่นนี้ ย่อมได้ชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องตามกำหนด หรือบัญญัติไว้ ในสูตรทั้งหลายของนิกายฉับพลันหรือนิกายทยานะ นี่คือจิตประภัสสรอิสระจากอารมณ์ทั้งปวง นะครับ คือข้อที่451นะครับข้อที่451จิตประภัสสร อิสระจากอารมณ์ทั้งปวงนะครับ พึงประจักษ์แจ้งว่าสิ่งที่สมมุติเรียกว่าจิตนั้น คือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติธรรมทางฝ่ายนิกายฉับพลัน ต้องเข้าใจเกี่ยวกับจิตอย่างถูกต้อง นะครับ นั่นก็คือต้องเข้าใจว่าจิตย่อมเป็นอิสระจากสภาวะแห่งอารมณ์ ทั้งปวงอิสระจากอารมณ์ภายนอกและภายในกระทั่งเห็นแจ้งชัดว่าสภาวะแห่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มีอิสระที่จะมาหรือไปโดยจิตไม่พัวพันกับสิ่งใด สภาวะธรรมแห่งจิตมีความใสสว่างอย่างทั่วด้าน ซึ่งก็คือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตสภาวะธรรมแห่งจิตเช่นนี้สมมุติเรียกว่าจิตประภัสสร เป็นสมมุตินะครับไม่ใช่เรื่องจริงๆสมมุติขึ้นมาว่าจิตประภัสสร คือจิต รุ่งเรืองสว่างไสวอะไรก็ได้นะครับก็สมมุติทั้งนั้นนะครับภาษาที่เราใช้ ซึ่งเปรียบเหมือนจิต ปราศจากสิ่งบดบังครอบคลุม บุคคลที่สามารถปฏิบัติสู่ภาวะเช่นนี้ย่อมได้ชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องตามกำหนดหรือเถิดหรือ บัญญัติไว้ในสูตรทั้งหลายของนิกายฉับพลันหรือนิกายทยานะนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ปฏิบัติถูกย่อม ทำให้จิตของตนประภัสสรเป็นอิสระจากอารมณ์ ไม่ ถูกอารมณ์นะครับ ใดมาบดบังนะครับ ปราศจากสิ่งบดบังควบคุม นะครับ นี่แหละครับคือสิ่ง ที่จะ ทำให้ท่านได้ ประจักษ์แจ้งโดยตัวท่านเองว่าจิตท่านประภัสสรแล้วหรือยังนะครับท่านรู้เองเห็นเองแจ้งเองไม่มีใครสามารถที่ทำให้ท่านรู้ได้เห็นได้ท่านต้องประจักษ์แจ้ง เองเห็นเองนะครับ ต่อไปข้อที่452หลัก ธรรมคำสอนล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่ง หลักธรรมคำสอน ล้วนประเกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับ พึงเข้าใจอย่างถ่องแท้ ต่อหลักธรรมคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา พึงเข้าใจอย่างถ่องแท้ต่อหลักธรรมคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา ว่าพระสูตรและพระไตรปิฎกทั้งหลายทั้งฝ่ายมหายานและหินยานหรือเถรวาท รวมทั้งคัมภีร์อัฏฐาทั้ง12บท12ภาค ทั้งหลายทั้งปวงถูกจำแนกไว้เป็นขั้นตอน ก็เพื่อให้เหมาะสมกับภูมิธรรมและอุปนิสัยเฉพาะอย่างยิ่งเหมาะกับความต้องการของแต่ละบุคคล ทั้งนี้แต่ละบุคคลมีอินทรีย์หรือสติปัญญาแตกต่างกัน นอกจากนี้พึงเข้าใจหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวกับจิต ตลอดถึงเข้าใจโอวาทที่อยู่ในคัมภีร์ทั้งหลาย ว่าล้วนสมมุติบัญญัติขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง อีกทั้งต้องมีเป้าหมาย ที่จะชี้ให้เห็นถึงธรรมชาติแห่งพุทธะ ว่าทุกคนมีธรรมชาติแห่งพุทธะเท่าเทียมกัน นะครับ นี่แหละครับคือ หัวข้อที่ว่าหลักธรรมคำสอนล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เราเข้าใจว่าหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวกับจิตตลอดถึงเข้าใจโอวาทที่อยู่ในคัมภีร์ทั้งหลายว่าล้วนสมมุติบัญญัติขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง อีกทั้งมีเป้าหมายที่จะชี้ให้เห็นถึงธรรมชาติแห่งพุทธะว่าทุกคนมี ธรรมชาติแห่งพุทธะอยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่453นะครับ ข้อ453ชื่อว่าจิตเดิมแท้ของคนโง่และคนฉลาดไม่แตกต่างกัน พึงเข้าใจ ว่าถ้าไม่มีคน นี่คือ คนตามสมมุติของชาวโลกนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีหลักธรรมคำสอน และไม่จำเป็นต้องประพฤติปฏิบัติใดๆ นะครับ ดังนั้นพึงรู้ว่าหลักคำสอนในพระสูตรทั้งหลาย ล้วนบัญญัติขึ้นสำหรับคนตามสมมุติโดยตรง ในการประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้น ไม่มีความแตกต่างระหว่างจิตของคนโง่และคนฉลาด แม้ชาวโลกเห็นว่า คนบางพวกฉลาดหรือมีปัญญามาก และคนบางพวกโง่เขลาหรือมีปัญญาน้อยก็ตาม แต่เมื่อใดคนโง่เขลาเข้าใจและปฏิบัติตามพระสูตร จิตคนโง่ก็อาจบรรลุถึงความสว่างไสวได้ นั่นก็คือคนโง่เขลาและคนฉลาดสามารถประจักษ์แจ้ง ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือจิตเดิมแท้ของคนโง่และคนฉลาดไม่แตกต่างกัน นะครับ มันพึงเข้าใจว่าถ้าไม่มีคน ตามสมมุตินะครับบนโลก ก็ไม่จำเป็นต้องมีหลักธรรมคำสอน และไม่จำเป็นต้องประพฤติปฏิบัติ ใดๆดังนั้นพึงรู้ว่าหลักธรรมคำสอนในพระสูตรทั้งหลายล้วนบัญญัติขึ้นสำหรับคนตามสมมุติโดยตรง ในการประจักษ์แจ้ง ต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นไม่มีความแตกต่างระหว่างจิตของคนโง่และคนฉลาด แม้ชาวโลกเห็นว่าคนบางพวก ฉลาดหรือมีสติปัญญามากและบางคนบางพวกโง่เขลาหรือมีปัญญาน้อยก็ตาม แต่เมื่อใดคนโง่เขลาเข้าใจและปฏิบัติตามพระสูตรจิตคนโง่ก็อาจบรรลุถึงความสว่างไสวได้ นั่นก็คือคนโง่เขลาและคนฉลาดสามารถประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือข้อที่453นะครับ ต่อไปจิตเดิมแท้ของ องค์พุทธะและปุถุชนไม่แตกต่างกัน เมื่อกี้บอกว่าจิตเดิมแท้ของคนโง่และคนฉลาดไม่แตกต่างกันเดี๋ยวต่อไป ข้อที่454คือ ชื่อหัวข้อว่าจิตเดิมแท้ขององค์พุทธะและปุถุชนไม่แตกต่างกัน ผู้ที่ได้ชื่อว่าองค์พุทธะก็คือผู้หยั่งรู้หรือตรัสรู้ ต่อธรรมชาติแห่งกายและจิต ส่วนปุถุชนหรือผู้มืดบอดทางปัญญาคือผู้ที่ยังไม่ประจักษ์แจ้งต่อกายและจิตกระนั้นพึงเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีศักยภาพในการหยั่งรู้หรือตรัสรู้ไม่แตกต่างกันแต่อย่างใด และเมื่อใดจิตสว่างไสวแม้ชั่วขณะเดียวเท่านั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ใดก็ตาม เป็นผู้ที่สภาวะจิตเหมือนกับจิตของพระพุทธเจ้า เพราะเหตุที่พุทธภาวะหรือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเป็นสภาวะธรรมที่ทุกคนบนโลกมีอยู่พร้อมแล้ว ขอย้ำว่าจิตขององค์พุทธะกับจิต ปุถุชนไม่มีความแตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ นี่คือข้อที่450ต่อไปข้อที่455เมื่อกี้ข้อ454นะครับ ต่อไปข้อ455ทุกคนสามารถบรรลุถึงพุทธะได้เท่าเทียมกัน ทุกคนสามารถบรรลุถึงพุทธะได้เท่าเทียมกัน ข้อความซึ่งกล่าวไว้ในโพธิสัตว์ศีลสูตรดังนี้ ธรรมชาติเดิมแท้ของจิต เป็นของบริสุทธิ์ยิ่งกว่าบริสุทธิ์แต่ถ้าเรารู้จักจิตเดิมแท้ของเราคือรู้แจ้งชัดหรือประจักษ์แจ้งว่าธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นไร้ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเราก็บรรลุถึงพุทธภาวะแห่งจิตได้ทุกคน ข้อความในวิมลสูตร ในวิมล กีรตินิเทศสูตรกล่าวว่า ทันใดนั้นจิตของเขาก็ตรัสรู้ แจ่มแจ้งสว่างไสวอีกทั้งได้รับจิตเดิมแท้กลับคืนมาที่ว่าแจ่มแจ้งสว่างไสวในทันทีทันใดนั้นคือภาวะที่จิตกลับมาสู่ธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ข้อนี้ก็อ้างพระสูตรสองพระสูตรคือโพธิสัตว์ศีลสูตรดังนี้ ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเป็นของบริสุทธิ์ยิ่งกว่าบริสุทธิ์ และถ้าเราได้รู้จักจิตเดิมแท้ของเราคือเรารู้แจ้งชัดหรือประจักษ์แจ้งว่าธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นไร้ธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตเราก็บรรลุถึงพุทธภาวะแห่งจิตได้ทุกคน ข้อความใน วิมล กีรตินิเทศสูตรกล่าวว่าทันใดที่จิตของเขาตรัสรู้ ทันใดนั้นจิตของเขาก็ตรัสรู้ สวัยอีกทั้งได้รับจิตเดิมแท้กลับคืนมาที่ว่าจิตแจ่มแจ้งสว่างไสวในทันใดนั้นคือภาวะที่จิตกลับมาสู่ภาวะธรรมชาติเดิมแท้ของจิต นี่คือข้อที่455ต่อไป456เห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของตน เมื่อพระสังฆราชองค์ที่5กล่าวสอนอาตมาไว้หลาง นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องท่านอาจารย์ไว้หลางนะครับสอนจบแล้ว อาตมาก็บังเกิดความรู้แจ้งชัดอย่างฉับพลัน และจิตเกิดความสว่างไสวหรือประภัสสรทันทีนั่นก็คือภาวะธรรมแห่งจิตเข้าสู่พุทธภาวะ หรือสู่การตรัสรู้ต่อจิตเดิมแท้อย่างฉับพลัน หมายถึงทันทีที่พระสังฆนายกองค์ที่5พูดจบ ทันใดนั้นเองจิตของอาตมา คือท่านปรมาจารย์ไว้หลางนะครับ ก็ได้เห็นแจ้งหรือประจักษ์แจ้งชัดต่อธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของอาตมา คือรู้แจ้งว่าไร้ธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของอาตมาด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้ในการต่อมาอาตมาจึงมีความมุ่งหมายโดยเฉพาะในการประกาศหรือเผยแพร่หลักธรรมคำสอนแห่งนิกายฉับพลัน หรือนิกายทยานะนี้ ตลอดไป นี่คือข้อที่456ต่อไป457 เห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ แห่งจิตของตน อาตมาไว้หลางประกาศสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ก็เพื่อ ให้ผู้ศึกษาคำสอนของสำนักฉับพลันนี้ ก้าวสู่การรู้แจ้งชัดต่อจิตพุทธะหรือโพธิจิต นั่นก็คือสภาวธรรมแห่งการเห็นแจ้งชัด ต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตตนเองอีกทั้งรู้แจ้งชัดว่าธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของตน ก็มิใช่ธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของตน ผู้ใดไม่มีหลักธรรมอะไรหลงเหลืออยู่ในจิตนอกจากหลักธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตผู้นั้นสมควรที่จะเป็นผู้ประกาศอริยสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศไว้ต่อมวลมนุษย์ นี่ก็คือข้อที่ 457 เห็นแจ้งชัดต่อธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของตนนะครับเป็นตอนที่สอง อาตมาคือท่านปรมาจารย์ไว้หลางนะครับประกาศสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ก็เพื่อให้ผู้ศึกษาคำสอนของสำนักฉับพลันนี้ ก้าวสู่การรู้แจ้งชัด ต่อจิตพุทธะหรือโพธิจิต นั่นก็คือสภาวธรรมแห่งการเห็นแจ้งชัดต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตตนเอง อีกทั้งรู้แจ้งชัดว่าธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของตนก็ไม่ใช่ธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิตของตน ผู้ใดไม่มีหลักธรรมอะไรหลงเหลืออยู่ในจิต นอกจากหลักธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิต ผู้นั้นสมควรที่จะเป็นผู้ประกาศอริยสัจธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศไว้ต่อ มวลมนุษย์ นี่คือข้อ 457 ต่อไปข้อ 458 ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดแห่งสำนักฉับพลัน สำหรับผู้ที่ไม่สามารถทำให้จิตของตนกลับสู่ธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิต จนกระทั่งจิตเกิดความสว่างไสว หรือประภัสสรผู้นั้นอาจจะขอร้องต่อกัลยาณมิตรหรือขอร้องต่อวิญญูชนและผู้มีจิตเอื้ออารี ที่มีความรู้ความเข้าใจต่อคำสอนของสำนักชั้นสูง หรือสำนักสูงเลิศ ให้เป็นผู้ช่วยชี้หนทางที่ถูกต้องให้แก่พวกเขา สำนักที่เป็นหลักแห่งแหล่งของพุทธบริษัทซึ่งประกอบด้วยวิญญูชนที่มีจิตเอื้ออารีต่อผู้อื่นนั้น หมายถึงผู้ทำหน้าที่แนะนำหรือชักจูงผู้อื่นเพื่อให้เห็นแจ้งชัด หรือประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต แห่งจิตของตน ว่าปราศจากธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิต นี่คือข้อที่ 458 นะครับที่ชื่อผู้ที่อยู่ในตำแหน่ง สูงสุดแห่งสำนักฉับพลันนะครับเอาละครับ ผมก็ได้พูดมา10ข้อ นะครับ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็ ขอยุตินะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะเข้าใจนะครับหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ไว้หลาง ที่ผมนำมาอ่านเป็นข้อๆนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ข้อ 413 นะครับที่เป็นคำ ปรมาจารย์ไว้หลางนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ขอ ยุติ นะครับเพียงเท่านี้ท่านที่ ฟังแล้วอาจจะสงสัยอาจจะ ต้องการที่จะสอบถามก็ดีหรือไม่สอบถามอยากจะแสดง ปัญญาญาณหรือปรีชาญาณหรือญาณทัศนะของตนของท่าน เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันทางผมก็ยินดีนะครับ ที่จะ พูดคุย สนทนากับท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านได้ โทรศัพท์มาติดต่อนะครับพูดคุยแสดงทัศนะความเห็นของผมใน การที่ผมได้พูดออกอากาศ YouTube ว่าท่านมีความเห็นยังไงเข้าใจยังไงรู้ ลึกซึ้งได้แค่ไหนนะครับโปรดติดต่อผมมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ นะครับ 0891260689 นะครับ และ 025133279 และ 029397466 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ นะครับพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่เช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ